นี่คือการไปเที่ยวประเทศจีนครั้งแรก และที่นี่คือภูเขาหิมะวาวู่ค่ะ หรือว่าภูเขาโต๊ะอยู่ที่เสฉวนประเทศจีน บรรยากาศคือดีมากๆ แต่ว่าคนก็เยอะมากเช่นกันนะคะ เพราะมันเป็นวันหยุดช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานี้เองค่ะ วิธีที่จะขึ้นมาชมวิวบนยอดเขาที่มีความสูงประมาณ สองพันแปดร้อยสามสิบสอง เมตรเหนือระดับน้ำทะเลเนี่ย ต้องขึ้นกระเช้าสองรอบนะคะทุกคน พอซื้อตั๋วข้างล่างเสร็จก็ขึ้นกระเช้าแรกเนี่ย สิบ นาทีนะคะ มาที่ตีนเขา พอขึ้นมาถึงตรงนี้ก็เริ่มจะมีหิมะแล้วนะคะ ใครอยากเข้าห้องน้ำแนะนำให้เข้าตอนนี้นะคะ หรือว่าเข้าตั้งแต่อยู่ข้างล่างตรงที่ซื้อตั๋วเลย เพราะห้องน้ำที่อยู่บนยอดเขาน่ะมันไม่น่าเข้าอ่ะทุกคน ตรงนี้ก็คือเดินประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ เพื่อจะไปขึ้นกระเช้าอันที่สอง กระเช้านี้เร็วกว่านะคะ ใช้เวลาแค่ ห้า นาทีเอง ทุกคนเห็นขั้นบันไดตรงนั้นไหมคะ เอาไว้ให้คนเดินจากตีนเขาขึ้นไปบนยอดเขา แล้วมันก็มีคนเดินจริงๆอ่ะทุกคนเก่งมาก พอถึงตรงนี้ก็เดินเล่นตามสบายหามุมถ่ายรูปเอาให้ฉ่ำเอาจริงๆก็ถ่ายยากอยู่นะทุกคนเพราะว่าคนมันเยอะเดินสวนไปสวนมารูปที่ได้มาก็จะประมาณนี้ค่ะ ทางเดินมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนแต่เราไม่ได้เดินไปจนสุดนะ เพราะว่าวิวมันก็คล้ายๆกันหมดอะถ้าใครอยากเดินให้สุดนะ ความยาวมันประมาณ ห้า กิโลค่ะ โปรแกรมทัวร์ของวันนี้มาได้แค่ที่นี่ทีเดียวนะคะทุกคน